รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบค่ะ ก็วันนี้เรามา เก็บกวาดมูลช้างนะคะ ช่วยกัน ควานบ้าน 20 หลัง ช่วยกันเก็บกวาดมูลพ่อเสกนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงตกมัน เข้าคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องช่วยๆกัน ก็ที่เห็นนะคะเป็นคลาดนะคะ ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือจะได้เสร็จไวๆนะคะ พ่อเสกจะได้ไม่หงุดหงิด ก็ ใช้ด้วยวิธีละมุนละม่อมนะคะ จะ ไม่อยากปะทะนะคะ ก็อยากให้แก นิ่งๆนะคะ จะได้เก็บมูลง่ายๆ ควานวันนี้ก็หลายท่านนะคะ ควานมากันหลายท่าน ควานหมาย ควานปาล์ม คุณตาเกต ควานเลนนะคะ คุณตาเหมา ก็ที่เห็นนะคะไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อ จะเก็บกวาดมูลช้างนะคะ ปกติการเก็บกวาดมูลช้างจะเก็บวันละ 2-3 ครั้งนะคะ ในแต่ละวัน เพื่อให้ช้างนะคะอยู่ใน ถูก สุขลักษณะนะคะ แต่ว่าช้างตกมันนี้นะคะ ก็ ถ้าเข้าได้นะคะก็
คะแนนให้ไป
ฮะ
ไอ้คะแนนให้เนี่ย
คะแนนมองกันรู้เต็มที่เลยฮะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ไม่ได้มีเจตนาใดทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่า
ก็ พร้อมนะครับนี่พร้อมเลย
เขาพร้อมนะคะ เขาพร้อม ควานบอกว่าเขาพร้อม
เขาไม่กลัว ไม้สอยมดแดงครับ พอเดิน
แม่ควานก็ รอด้วยหญ้านะคะ กับกล้วย กล้วยน้ำว้า ก็เป็นช้างตกมันนะคะ คือช้างบางเชือกนะคะ ก็จะ เข้าง่ายนะคะ บางเชือกก็จะ เข้ายากนะคะ ก็แล้วแต่ ส่วนมากเลยคือเข้ายากนะคะ
ตอนนี้นะแต่ตำรวจ
ช้างตกมันเขาจะ หงุดหงิดนะคะ
ไอ้เชือกกระลากกันนั่งไปพูดมุ้ย
นิสัยก็อาจจะเปลี่ยนไปเยอะนะคะ พอหลังจากหายตกมันก็จะดีขึ้นตามลำดับ แต่ถามว่า ช้างตกมันบางเชือกนิสัยดีนะคะ ก็มีนะคะ แต่ส่วนน้อย
ควายบะ รับบอลไทยแจ้งนะควายนะ
โตก็ทางไทย
ไอ้เทวีแล้วก็เอฟซีละเมาะ
แล้วมือเขาเป็นไร
เมื่อก่อนเนี่ยมีอะไรจะวันนี้แทนเขาใช่ไหมได้ เอาเรื่องบาง รับเล่นจะได้โทรอยู่
โทรเจ๊บอก
เจ๊โทรอยู่แล้ว ขอร้องได้ไหมได้ โอ้พี่นครเรียนรู้หน่อยนะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
ไอ้เกียร์ไทยเนี่ยไอ้ตัวไทยให้บันทึกเองของจอมยอง พี่น้องตำรวจ
วันนี้ก็ยังนิ่งๆนะคะ นิ่งๆ แต่ก็ระแวงตลอด
แล้วก็ไอ้ตัวควางตัวแล้วก็ไอ้ตัวกันบุตรนาตัวนาตัวไหน ก็ ตัวควางแล้วก็ตัวนาตัวให้ไปเราจอน ร้านค้า กันเรื่องเพื่อไอ้เราเรื่อง ไอ้จอบผม จอบไม่ได้ เรือเที่ยงกันนั่น
ก็หลังจากที่
ไอ้ดึงมือ
มาจากแห่งานกันนะคะ กลับมาจากแห่งาน งานบวชนะคะ แบบเรียบง่าย พ่อใหญ่นะคะ กับพลายงามก็ ชุมบ้าน20หลังก็กลับมาก็มาช่วยกันนะคะ ช่วยเก็บกวาดมูลช้าง ร่วมด้วยช่วยกัน
เรียกโอ้โหนะมาคว้างตรงนี้นะ
รักกันรักกันนะพ่อเสก
โอ้ย มียกขาหลังด้วยนะคะ โอ้ย
จับได้
นี่ตัวอยู่แล้ว เราไม่อยาก ประจับไปที่
บนเรื่องทางในยองได้เลย
เอา
ลื่นล็อกไปที่
อารมณ์หงุดหงิดนะคะ วันนี้อารมณ์หงุดหงิด
เฮ้ย
หงุดหงิดมากๆเลย หงุดหงิดทุกวันเลยนะคะ อารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดแปรปรวนตลอดเวลา อันตรายมากๆเลยนะคะ ควานไม่ใช่น้อยๆนะคะ นี่ควานตั้งหลายท่านเลยนะคะ ช่วยกันนะคะ
โอเคเว้ยพอทำไปแล้ว
แกระแวงตลอดเวลา ดูพ่อใหญ่ทองเงิน
ตามเร็ว
กล้วยก็มีน้อยนะคะวันนี้ มีนะคะ แต่ยังไม่สุก
เอาไปข้างบนก่อนเลยข้างล่างเดี๋ยวเอาทีหลัง
กล้วยที่ล่อนี่มีนะคะ ซื้อไว้แต่ยังไม่สุกนะคะ ภาพที่เห็นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถือเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ตกมันหนักมากเลยนะคะพ่อเสกนี่ ควานนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 นะคะ วันนี้ควาน 6 ท่านเลยนะคะ ที่มาช่วยกัน ไม่ใช่น้อยๆนะคะนี่ มุมนะคะ มุมที่แกกินนะอาหาร มุมนั้น พ่อเขาจะระแวงตลอด
เจ๊จะ
และไม่อยากให้ใครได้เข้าใกล้กันเลยนะคะ
เจ๊จะมึงตีได้สิ เจ๊จะมึงตู้ได้สิ
ถอยถอย
เขาถ้ารถทุกข์ให้ลื้อล็อกอย่างนี้ พอไอ้ป้า
โอ้ดูด้านโน้นนะคะ
วิ่งยังไง
ประท้วงอะไรหน่อย
วิ่งยังไงทีเลย
พ่อใหญ่ทองเงินนะคะ เรียกร้องความสนใจนะคะ ดู ดูนะคะ
ตรงนี้กำลังตึงเครียดตรงนู้น
ทางโน้นกำลังอยากกิน
ทางนู้นอยากกินนะคะนะ การดึงโซ่อย่างนี้เพื่อให้ควาน
ห้าตัว
โยนอาหารให้นะคะ
กินแล้วก็
เพราะควานยังมาเก็บกวาดมูลนะคะเก็บกวาดมูลช่วยด้านนี้
เนี่ยไปคอยแปลง พอหรือเปล่า
ลงเรือตุ๊กดีเลย
ก็ ขอให้ปลอดภัยนะคะเก็บด้วยความละมุนละม่อมนะคะ ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น
เฮ้ยหางขาวระวังโดนดี บาทาบาทา
ดูมูลนะคะนี่
นอดพระด้วยพระมอน
คือถ้าไม่ทำนะคะมันก็จำเป็นนะคะ ก็จะ ไม่สะอาดนะคะ ก็ต้องทำ
เดี๋ยวมันเข้าที่ ด้วย
มองเนี่ยเขามาเกิดอยู่
ปันมัดอะไรด้วยคุณด้วยเวลาที่มัดที่ลบมัดอะไรเนี่ย
บอกเพื่อนเขา
ฮะ
ควานก็จะยืนนะคะ ถ้าดูท่าทางตึงเครียดควานก็จะ พักก่อนนะคะ ถ้าเขาตึง เราก็ต้องพักก่อน
ต้องประเมินก่อนครับ ว่า จะกวาดหรือจะไม่กวาดเราต้องประเมินดูก่อนนะครับ ถ้าเครียด
เอ้า
ถ้าเขาตึงมากๆนี่
โอ้
ไม่เอาเลยครับ
เราต้องเบรกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเราไม่ฝืน เอาแค่พอประมาณ
ค่ะ เก็บได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ครับ
เอาเจ้าเอาเจ้าเตือ ลาก
เอาเท่าที่ได้นะคะเก็บเท่าที่ได้
เอ๊ะ
พอสิใจเย็นๆครับ
ศึกษาได้ช่วยล้วงแล้วบ้านนั่นกันเลย
บาปู
โอ้ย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  โอ้ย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 
เรื่องอะไรวะ
เองเขา
มันไม่ได้ว่า
เอ๊ะ
ลูกห้องงัดเด็ก
เวลาเลิกห้องเวลามึงดาวห้องใกล้ตุก
อะไรเนี่ย ไอ้เงินห้องมันก็ไอ้เป็ดไอ้ตัว
บึ้งจะแท้เลยเป็นให้เลยบึ้งจะแท้เลยลุง
ไปจับเอาเลย
อ๋อได้บึ้งนึงนะ แม่
จ้องควานตลอดนะคะ
พอที่ลุง
จ้องควานด้านนี้ตลอด
พอไป
วันนี้ก็น่าจะเอากันเท่านี้นะคะ
อันนี้
เอาเท่าที่ได้
เอ๊ะมาจริงๆจะนอนเรื่องนะ
หวงก้อนคำมากๆเลย
อยู่ยิงนอนเรื่องนะ กันหัว
หวงก้อนคำมากๆเลย
ไปฝั่งนู้นก่อนครับ
แต่หัวจะ
เอามาปิดคลิปเร็ว
ตรงนั้นฝั่งนู้น ปิดเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็เก็บกวาดมูลพ่อเสกนะคะเอาเท่าที่ได้นะคะเพราะว่า
ไม่เอาดีกว่าครับเพราะว่ามันตึงเครียดเกิน
ตึงเครียดเกินนะคะก็น่าจะเก็บแค่นี้นะคะ เอาแค่นี้พอนะคะก็ จะให้อาหารนะคะ เอาเท่าที่ได้ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อควานทุกท่านนะคะ พ่อควานแม่ควานทุกท่านนะคะบ้าน20หลัง ก็เป็นกำลังใจให้พ่อเสก นะคะให้คุณตาเหมานะคะ ขอให้หายตกมันไวๆนะคะจะได้เป็นเด็กดี ให้กับคุณตานะคะ ฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ